ล้างจานร้านร้านแมนนะทางเขาเขียน ห้าโมงถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนมั้ง ไปสามรอบไป เจ้าห้องเลย กูเลยเข้าบ้านได้นี่แหละ
โอ้แซ่บมากครับผม อืม
สำหรับกูเข้าไม่ได้เลย กูจะก้าวถึงในบ้านนี่ปั๊บถ้ามันมานี่เอาแล้วกูต้องถอยหลังหมดอะ
อื้อหือ สวัสดีครับ มื้อนี้ เข้าไปหาพรานแมนครับผมนี่บรรยากาศได้พี่น้องเด้อ นี่นะครับ ก็ยังฝนจะตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย บางเนี่ยท้องฟ้าครึ้ม นี่แหละครับ บรรยากาศ กำลังเดินทางครับผม จะอ่า เข้าไปเล่นน้ำพรานแมนครับ ว่าได้เข้าไป หา สองเดือนแล้ว ก็เลย สิเข้าไปเบิ่งเข้าไปเล่นน้ำ หาเฮ็ดเมนูกินนำกันนะครับมื้อนี้ ได้เมนูเด็ดมาฝากเพิ่นครับ จังใดก็เดี๋ยวไป พ้อกันอยู่บ้านพรานแมนเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังใดก็ขออนุญาตขับรถก่อนครับอันตราย นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศไปนำ ติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ทางมาบ้านพรานแมน สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ้านพรานแมน โอ้ บรรยากาศ สวนปาล์มมันไหมครับ ฮอดแล้วบ้านพรานแมน นี่ครับได้เมนูเด็ดครับผมนี่ เสียมเห็ด กินกับพรานแมนเหมือนวันนี้ นี่ครับเครื่องตำ เครื่องที่ตำเตรียมมาเมื่อแล้วครับ ตะไคร้ข่าหอมแดง อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งกับเกลือครับ เราจะตำ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะตำเครื่อง เฮ็ดเมนูเด็ดนี่ ครับ ชิ้นหน่อยๆครับ ตอนหน่อยๆนะพี่น้อง นี่ ประมาณนี้ครับ ใช้มันก็เลี้ยงหมดนั่นแหละเราคือไรล่ะ สองตัวครับ โอ้เครื่องหมอเลย
ผักหลาย
หึ
ไม่ได้กินหมด
สองคน เราก็ ลูกตาลใหญ่แล้วนำตัว ใส่ข่าอ่อนนำเนี่ย ข่าอ่อนซอย ซอยแบบ แบบแบบนี้เลย
กัดเข้าไปให้มันแบบ จั่วเลย
นี่
เอ้าเขาจะเอาตู่มาเป็นอีกเหรอ
โอ้ หึ
เขาจะเอาตู่มาเป็นนายกอีกเหรอ
จักหลีข้อยก็บ่รู้เดะอ้าย เดี๋ยวนี้ข้อยบ่ อันนี้
จะมาอยู่บ่ตู่
องคมนตรีตัวนี้
เออเป็นองคมนตรีแล้วจะมาบ่
ควบสองตำแหน่งสามตำแหน่งหมดแล้ว ปรุง ผงนัวใส่เข้าไปครับ
อืมนี่มาเรียนในเมืองไทยเสร็จเลยกลับไปเป็นทหารเขมร
รสดีไข่ น้ำปลา
เลิกทุนจากไทยแล้วก็ไปเป็นทหารเขมร แล้วก็มาขาทหารไทย เป็นปี
ปากยางกับเยี่ยมเราเพื่อ โอ้ลำบากแล้ว ไปเที่ยวหน้าสงสัยจะได้กลับแล้วนะ
ได้ครับนี่บ่
นะ
ป้อมมีอะไรไหม
อะไรคะ
มีปลาร้าไหม
มี
ปลาร้าทุกตัว
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
มี
ฮะ
ปลาร้าขวดนั่นแหละ
เออ
เอาใส่ไป
นั่นอยู่ห่างลูกไปเอามาใส่
ปลาร้าขวดมีอยู่นี่จะอยากใส่ปลาร้าทุกตัว
มันไม่มีมันไม่มี แต่ว่าปลาร้าอันพ่อทำมันในกระปุกเนี่ยตั้งแต่
ว้ายเหมือนกับ
สามปีแล้ว
มันต้องมันจังนัว
แต่พ่ออยู่ผมยังอยู่ในกระปุกกับ
มันต้อง บ่
พ่อว่าพ่อสิต้มอยู่
อืม เอานี่ก็ได้หรอกพ่อ
อ่าปลาร้าขวด อย่างบ่แม่นบ่บ่ได้กินใหม่ดอกว่า
เออ ยันนี่เขากิน
กินใหม่
กินอืม ตัว
อืม แล้วเขา
แซ่บไหมว่าตัว
เขาต้มซะ ต้มเอา
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บแหล้ว ถามบอกว่าแซ่บไหมว่าซั่น <laughs> อู้ คัก
เอาไว้คิดหยังบ่ใส่
ลูกโดดครับ มัน มันเสียบแจ็คอยู่ในรถบ่ได้ไง
อ๋อ
ใบมะกรูด ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง ใส่หลายหอมๆ คั่วให้มันสุกๆก่อนครับ นี่คั่วให้แหมๆเลยครับ
ของของลอยสู่ก็กินกิน คนของบ้านเราไปบ้านแกปุ๊บแกปุ๊บ
เติมน้ำ น้ำล้างครกเนี่ย ใส่เข้าไปเลย
นั่นแหละก็กลับมามันมันกี่คนแล้ว ไปกับใหญ่มันติดต่อมา แกแกเอ้ยคนเขาแกเขา เขาจะเป็นตามนี้เดี๋ยวเขาไปถึงสนามนี่เฉย บอกเขากลับเขาเลย แกก็ไปเก็บคนเฒ่าที่
นี่นะครับ
มีกี่คนคงมีสามสิบสี่สิบคนรู้ของประมาณของเย็น กูหลอกกูผ่านบ้านไม่ได้เดี๋ยวไม่เอาทางลุงนาที่นู่นเนี่ย ไปเรียบร้อย
ใบยี่หร่า
ลม ลมลมพัดที่ด้าน ต้มผักเนี่ย
โอ้เนื้อทองลงมันมีแต่ลิ้นเสียหมดฟันเสียมันลง ไม่ให้มีมีให้นั่นด้วยมีมีให้อาบน้ำด้วย
อืม อื้อหือ
เออตายตั้งมา ไม่เอาเอากินนี่แหละวะ กูได้ดิ
กูได้หนี
ขนของเขามาวันส่งพระลุตมา ถ้าจะเกี่ยวของเขาบ้านเลยบ้าน เขมร
ชิม
ตัวจริงของของมือสิบนี่เขมร ด่าอะไรกูกินกิน ยามาห้าสิบบาทเดียวให้ลูก
หมอก็ไม่ให้ยาอะไรมากิน
เก็บมาวันที่สิบ
ให้ยาระบายมา กับยาเหน็บ
ไอ้
อืม
รถเขาขายยังมีกู
ยัง
รถเขาขายยัง
ยัง
รถมึง
ฮะ อยู่ อื้อหือ
ยังยังไม่ ส่งเสร็จนี่ยัง
แซ่บมาก
มาแล้ว โอ้ ไม่มีอากูจะมาอ่ะตัวจะมาซัดอีกกูเลยเงยไม่ได้ไม่ได้เองแค่มือเองต้องแค่ด่วนนิดนึงวะ โอ้โหกินน้ำล้างตีนกู ไอ้แทนนี่ปลามาไอ้ กินยังไงเมียน
ฮะ
อะไรปลาช่อน แต่เอาไปขายกูไม่ได้แดกหาเลย เออเอาไปขาย แต่ถ้าของขายตรงตรงหน้าบ้านต่อยนี่เลยแต่ไม่ได้แดก
ใช่ไหม
เมื่อวานมันหลอกกูผลิตที่ไหนเนี่ย
ใช่มั้ง ใช่มั้ง
หลอกไม่ว่า
อืม
เนี่ย แกงแกงเอ แกงปลาทิ้งเสียไม้สูง แต่รอปลากระทิง อืม
อืม
มีแต่เกงมีแต่ไม้ส้มกินคุยหลอกกูปลากระทิง เอาไปได้อย่าเห็นมันประมาณไหน ไม่ไม่ไม่นั่นเบี้ยไม่สนใจเลย
หนูรู้ไหม
ของมันมาให้หน้าบ้านหมด
ไอ้ไอ้ ไอ้พวกไอ้
สนใจเลย
พวกลูกน้องอ่อน
ดู
พวกลูก
ล้างแผลเอง มียาเส้นไม่มีอะไรไหมไม่สนใจเลย ของภายหน้าบ้านแล้วมันก็ไป
มันดีตรงมีคนหาตังค์ให้ใช่
แต่มันตังไม่ให้ไม่ไม่ให้แค่บาท ตังไม่ให้
กินกินกิน
ว่ามันก็เป็นของมัน ขี่รถตลอดไปล้างจานร้านร้านเมนนะทางเขาเขียน ห้าโมงถึงห้าเที่ยงคืนมา ไปสามรอบไป แถวห้องเลย กูเลยเข้าบ้านได้นี่เลย
โอ้แซ่บมากครับผม
อืม
สำหรับกูเข้าไม่ได้เลย กูจะก้าวถึงในบ้านนี่ปั๊บถ้ามันมานี่เอาแล้วกูต้องต้องถอยหลังหมดอะ
อื้อหือ
โอ้นี่พัดไอ้ เขาเรียกออมหรือพัดนี่
กัว
กลัววะ นี่มันต้องเฮ็ดรสจัดจังซี่ล่ะ
โอ้แซ่บมากครับ จัดจัดเลย
อืม
อือหือ
นี่ใส่พริกอันนี้พอได้ยำเด่นนี่มันจะหอมกับพริกน้ำ เอาน้องเอา อืม ลูกพี่มาเนาะกระโดดกอดกันว่าบันยัง
เรียบร้อยครับกินข้าวเรียบอิ่มเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับบรรยากาศหลังบ้าน พรานแมนครับ นั่งอยู่ก่อน
อืม
โดนๆเขามาหาครับ เขามีเวลาเขามาหาอ้ายเราเลย ว่ามื้อใดสักมื้อหนึ่งเราสิพาไป หาหอยเชอรี่อยู่ครับ นี่ครับ เมนูก็กับข้าวก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว ได้ของฝากพร้อมนี่ครับเขามา พี่
ไปตรงเองเด้อ
กล้วยหอม โอ้ นี่ครับของฝาก จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็สวัสดีครับ